โอ้โห อุทยานผีเสื้อและแมลง
ใช่ที่
น่าไปมากๆ
ที่เจแอมดูเพลินมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูมีความสุขมากอ่ะ
แล้วผีเสื้อแต่ละตัวอู้สวยสวยมากๆก็ต้องเตือนน้องๆนะคะสำหรับน้องๆที่แบบว่า
สวยนะคะใช่ ค่ะ
อ่าคุณครูอาจจะสั่งให้แบบไปจับผีเสื้อมาดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดูมาศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จับเขามาดูเฉยๆ แต่ว่าอย่าไปทำร้ายเขา หรือบางทีแบบบางคนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะแบบไปจับจับตัวเขามาแล้วไปจับปีกเขา เขาบอบบางมากค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามือเราเปียกหรือว่าบางที มือเราแข็งๆอะเนาะเออแล้วคือแบบ
มันเหนียวมันมีไขมันคือจริงๆที่ผิวหนังของเรามีไขมันอยู่คุณผู้ชมนิดเดียว
ใช่พอเราไปจับเขานิดเดียวเนี่ย
ค่ะ
ปีกเขาเสียเลยเขาหลุดเลยเขาจะบินไม่ได้อีกเลยนะคะ
ค่ะ เขาจะเป็นไม่ได้อะเพราะฉะนั้นบางคนเห็นบอกเอ้ยทำไมในรายการ TJ แอมกับแบบพี่วิทยากรทำไมจับได้คือคุณผู้ชมจริงๆแล้วปีกของผีเสื้อนะคะคือบอกเลยว่ามันจะมีส่วนที่แข็งกับอ่อนคือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขารู้ว่าควรจะจับตรงไหนนะคะที่จับแล้วผีเสื้อยังบินได้เพราะฉะนั้นเขาเลยจับได้แต่จริงๆเราเป็นเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดเห็นนะพี่เรียกว่านะดูไกลๆดูห่างๆหรือเข้าไปดูใกล้ๆไม่ต้องจับมาดีที่สุดไม่งั้นแบบเดี๋ยวจับมาเล่นตายไปแล้วโหเศร้าเด็กๆเคยเลี้ยงลูกออสทำลูกออสตายเสียใจมากเลยอะ
ใช่ อ่า อืม ใช่ โอ้โห
เป็นความผิดพลาดในชีวิต
เลี้ยงทำไม รอมันโตแล้วไปกิน
อยากดูอยากดูวิวัฒนาการลูกออสอยากดูว่าเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นกบหรือให้อ่านสองวันโอ้โหตายเป็นร้อยตัวเสียใจมากน้องๆอย่าทำนะคะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเตือนค่ะเตือน
อ๋อ บาปกรรมบาปกรรม โอ้โห
โอ้บาปกรรมมากอ่ะผิดมากเลยอ่ะมาต่อมาสกู๊ปมีอะไรคะวันนี้
อ่ะ มาค่ะ มาช่วง Family Tips รู้รอบครอบครัวกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีสกู๊ปนะคะเป็นเรื่องของกระตุ้นลูกคิดด้วย
ค่ะ
ห้า กิจกรรมค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
Family Trips กระตุ้นลูกคิดด้วย ห้า กิจกรรม การคิดเป็นพลังสร้างเสริมเรื่องดีต่อทั้งตัวของเด็กและผู้อื่น แต่ก่อนที่ลูกๆจะเข้าใจเรื่องนี้มีทักษะความคิดดีๆเกิดขึ้นได้นั้น ต้องอาศัยแบบอย่างการสะสมประสบการณ์จากคุณพ่อคุณแม่ ลองมาดูวิธีการจากกิจกรรมต่อไปนี้ เพื่อเป็นแนวทางนำไปปรับใช้ชวนให้ลูกๆคิดกันดูนะคะ ชวนคุย ทุกๆเรื่องที่ลูกพูดคุยเป็นประจำกับคุณนั่นแหละค่ะ แม้ว่าเรื่องที่ลูกคิด สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ยินนั้น แหม มันช่างดูเหนือธรรมชาติ ต่างจากความเป็นจริงเหลือเกิน แต่หากคิดตามฟังตามเสียงของลูก ก็จะเข้าใจนะคะว่า ลูกของคุณมีความคิดอย่างไร สนใจสิ่งใด และโลกจินตนาการของลูกที่แฝงไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำมาต่อยอดชวนให้ลูกของคุณคิดได้ด้วยนะคะ ชวนอ่านหนังสือ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการหยิบนิทานหรือหนังสือสักเล่มที่ลูกของคุณนั้นชอบ อ่านให้ลูกฟัง แล้วตั้งคำถามให้ลูกนั้นสนใจ ให้ได้คิดในขณะที่คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นฝ่ายสนับสนุนโลกของจินตนาการค่ะ ชวนสนุกกับงานบ้าน ชวนลูกของคุณเก็บกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้าน ห้องนอน ของเล่น นี่แหละค่ะ เป็นกิจกรรมง่ายๆภายในบ้านที่แสนจะง่ายดายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ และถ้าหากว่าลูกของคุณทำได้แล้ว จากนั้นค่อยๆเพิ่มเป้าหมายมากขึ้นค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องคำนึงถึงความสามารถแล้วก็วัยของลูกของคุณเป็นที่ตั้งด้วยค่ะ ตั้งโจทย์ทดสอบ ไอ คิว และ อี คิว ลองตั้งโจทย์ง่ายๆนะคะ ตรวจดูความคิดของลูกด้วยสถานการณ์บางเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น ถูกรังแก ถูกเพื่อนแย่งของเล่น เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าลูกนั้นจัดการกับปัญหาแบบนี้อย่างไรค่ะ ชวนดูข่าวสารคดีดีๆ นำมาเป็นประเด็นพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือสิ่งที่ลูกคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข่าวลักขโมย หรือข่าวทำร้ายร่างกายค่ะ จากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจที่จะสอดแทรกทัศนคติที่ดี หรือวิธีการคิดในแง่บวกเข้าไปด้วยนะคะ และนี่คือ ห้า วิธีแบบฝึกหัดง่ายๆที่สามารถฝึกได้บ่อยๆค่ะ เพื่อวิธีคิดเหล่านี้จะส่งผลถึงตัวของลูกคุณค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับ Family Gang ของเราค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส และ เอ็ม เอ็ม เอส มาได้นะคะ วันนี้หัวข้อ เอส เอ็ม เอส ค่ะ คือให้คุณผู้ชมแบ่งปันเมนูที่คุณชอบทำกับครอบครัวนะคะ พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยเมนูค่ะ แล้วส่งมาที่ สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ค่ะรวมถึงส่งภาพมาได้ค่ะ เป็น เอ็ม เอ็ม เอส นะคะ
ค่ะ
ภาพกิจกรรมสนุกสนานกับครอบครัวของคุณค่ะ ก็ส่งมาเบอร์นี้เช่นเดียวกัน สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้นั่งอ่านนะก็มีน้องๆบางคนเนี่ยส่งมาว่าพี่หนิมใส่ชุดน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วพี่โบลิ่งล่ะคะทำไม
เขินอะ
ทำไมไม่มีใครพูดถึงเราบ้าง
มีเขาพูดแล้วบอกพี่โดลิ่งน่ารักเมื่อกี้เห็นอยู่แล้วมีคนส่ง
ถึง ไหน ไหน จริงเหรอ
เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส มาด้วย
เออว่าเออจริงเหรอขึ้นแล้วเหรอ
ส่งรูปภาพแบบกำลังกินข้าวกับครอบครัวเลย โอ้โห
เออน่ารักเอ้ยนี่
น่ารักมาก
น้องหนิมเห็นว่าซ้อมละครกับดึกทุกวันรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักมากอ่ะ เป็นตัวจริงมากอ่ะ
เสียใจอะทำไมไม่มีใครพูดถึงเราเลยสักคนอะคุณผู้ชมส่งมาลงชื่อด้วยใครเดี๋ยวติดต่อกลับให้สองร้อย
<laughs>
สุดยอดเลยเมื่อกี้มีคนบอกมาด้วยเลยนะก่อนหน้านี้อีกอันนึงบอกว่าเออเนี่ยที่บ้านชอบทำสมูทตี้เหมือนกันใช่ไหมคุณแม่ชอบทำสมูทตี้เหมื่อนกันค่ะว่าหลังแอบแบ่งสูตรก็ได้นะคะเพื่อแบบอร่อยกว่านี้เราจะได้แบบมาอวดคุณผู้ชมกันนะอ่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เข้าสู่ช่วงของ
ใช่ใช
Trendy Family เติมหล่อต่อสวยกันดีกว่าค่ะวันนี้มีอะไรมาฝากเอ่ยน้องหนิม
ค่ะ ก็มีห้อง play playroom ค่ะสำหรับลูกรักไว้แบบไว้เล่นไว้สร้างสร้างสรรค์จินตนาการอะไรก็ว่าไปเอามาแชร์ให้ดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นห้อง playroom นะคะที่นำมาฝากกันแบบแรกน่ารักเนอะจัดเป็นแบบช่อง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 อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเอาของที่เขาชอบเอาของเล่นเอาอะไรมาใส่ไว้ใช่ไหมคะก็เด็กๆได้ฝึกพัฒนาการด้วยอันนี้ก็เป็น
น่ารักเนาะ
prop นะคะที่สามารถจะเอามาใส่ไว้ในห้อง
เอ่อ
playroom ได้ด้วยนะคะเสริมพัฒนาการเด็กเหมือนกันเนอะ
ใช่ก็ เอ่อสนับสนุนให้เขารู้จักแบบเก็บของให้เป็นระเบียบด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอันนี้
อ่านี่
น้องๆก็จะสามารถตกแต่งลวดลายในห้องเองได้นะคะน่ารักมากเลยจริงๆ ถ้าเกิดทำกิจกรร่มร่วมกันมีห้องอีกสักห้องหนึ่งเนอะคุณพ่อคุณแม่แบบมาช่วยกันมาแบบเออมาแต่งกันให้ลูกอันเนี่ยนะตัดตัดแบบให้แล้วลูกเพ้นตามรอยนะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีสนุกดี
ใช อ่าอ่า เนาะอย่าไปห่วงห้องเลย
นะคะใช
<laughs> น่ารัก
่ โอเคค่ะเอาระหว่างนี้มีเอส
เออ
เอ็ม เอส มาด้วยบอกเมนูโปรดคือน้ำพริกหมูฝีมือหม่าม้าอร่อยสุดๆค่ะ เยี่ยมมากค่ะ
น้ำพริกหมู
อีกคนบอกอะไรนะก่อนอันนี้โป๊ะแตก เมนูประจำบ้านเป็นเมนูโป๊ะแตกโอ้
โอ้โหย
เฮ้ยอาหารไทยนี่เลิศที่สุดละอ่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะเกี่ยวกับงาน
ค่ะ
Piano Charity Concert สองพันสิบสอง by พานุโฮมนะคะ ก็บ้านครูพานุค่ะ ร่วมกับหน่วยงานที่มีจิตอาสานะคะ จะจัดงานการกุศลค่ะ ชื่อว่า Piano Charity Concert สองพันสิบสอง by พานุโฮมค่ะ ก็จัดขึ้นนะเพื่อหาทุนให้กับศูนย์การเรียนรู้พิเศษ ประภาคารปัญญา มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งงานนี้ก็จัดเป็นครั้งที่สองแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ โดยจะมีน้องนีเน่จากรายการหลานปู่กู้อีจู้นะคะ
ค่ะ
และน้องภูมิลูกคุณหมอตุล อีกทั้งยังสร้างสร้างสีสันด้วยน้องเอ๋ย
ค่ะ
ขวัญชนกพงไพโรธผู้ชนะเลิศจากการประกวดเหรียญทองเซตเทรด
ค่ะ
และกำลังจะร่วมแสดงกับวง Thailand Philharmonic Orchestra ในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะ มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตในครั้งนี้
อืม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนงานนะคะจะจัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ ที่โรงแรมโซฟิเทลสีลมกรุงเทพค่ะบัตรราคา
ค่ะ
เจ็ดร้อย บาท อย่าพลาดงานนี้นะคะ สนุกสนานด้วยได้รับเสียงดนตรีด้วย แล้วก็ทำบุญกันอีกต่างหากนะคุณผู้ชม เอาปิดท้ายวันนี้ค่ะกับ Family Voice คมคิดติดบ้านนะคะ บอกว่าปริมาณของความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของสิ่งดีๆ ที่เราได้รับ แต่อยู่ที่มุมมองของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหากค่ะคุณผู้ชม ปิดท้ายวันนี้
ค่ะ
มีคนถามว่าเมนูโปรดของเราสองคนคืออะไร สุดท้ายฝากไว้อะไรคะน้องหนิม
สุดท้ายก็น้ำเงี้ยวนั่นแหละค่ะ
ใช่ไหม
โปรดแล้วโปรดอีกนะคะ
น้ำเงี้ยว ของพี่โบลิ่งก็พายบลูเบอรี่นั่นแหละค่ะ สวยแล้วสวยอีก โอเค คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของ
<laughs>
Family Gang หมดแล้วนะคะกลับมาติดตาม
ค่ะ
Family Gang ได้ใหม่นะคะ ทุกวันเวลา สิบเอ็ด โมงตรงแล้วก็ตีสามนะคะ ทาง True Life ที วี True Vision หกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะที่
ค่ะ
family dot truelife dot com ค่ะ ศูนย์รวมบทความและคลิปเกี่ยวกับครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ วันนี้ขอบคุณ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอสด้วยชื่นใจมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ พยายามตอบเยอะๆนะคะ ถ้าตอบไม่หมดขออภัยด้วย
ค่ะ
แต่ตามอ่านหมดนะคะคุณผู้ชมเอาล่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะโบลิ่งและหนิมต้องขอตัวลาก่อนกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวทำสมูทตี้